ไม่เอาตัวนี้ไป เอาอย่างนี้ 10 ตัวผมแถม คนมีบารมีเลี้ยงปลาคาร์ฟ เลี้ยงปลาคาร์ฟนี่สุดยอด วันหน้าเลี้ยงโตมาเลี้ยงขายได้ สวยๆ เลย พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเป็นแสน นี่เลย 10 ตัวก็ 300 เอง พอแค่น้ำมันรถวันเนี้ย เงียบเหงามากเลย ได้